สวัสดีค่ะ ป้าแมวนะคะ คลิปนี้ป้าแมวจะมาแนะนำการถักกระเช้าตะข่ายนะคะ เอาไว้ห้อยแจกันหรือกระถางต้นไม้เล็กๆนะคะ วัสดุที่เราใช้ก็จะมีเป็นเชือก อันนี้ป้าแมวเรียก เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ป้าแมวเรียกเชือกฟางอะ ใช้เปล่ามันเป็นขนๆนะคะ ก็จะเรียกเชือกฟางหรือเชือกปอป้าแมวไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็น ไหมฟอก ได้นะคะ ได้หมดเลย เชือกอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นไหมพรมนี่ค่อนข้าง ถ้าเราใส่ อะไรลงไปแล้วมันจะค่อนข้างยืดนิดนึงนะคะ หรือว่าใช้เป็นด้าย ที่ใหญ่กว่า เส้นใหญ่กว่าด้ายที่เราเอามาเย็บผ้านะคะ ก็เอาไว้ใส่กับ ภาชนะเบาๆนะ อะไรก็ได้ที่เราหา ถ้วยน่ารักน่ารักแจกัน หรือว่าจะเป็นแก้วน้ำนะคะ ได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ อันดับแรกเราก็ ป้าแมวจะถักใส่ แก้วน้ำนี้นะคะ ป้าแมวจะใช้ 10 เส้นค่ะ แล้วก็กะเอายาวๆก่อนนะคะ เผื่อว่าใครยังกะไม่ถูก เพราะว่าเวลาเราถักเราผูกเนี่ย มันเชือกมันก็จะสั้นลงสั้นลง ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าลักษณะนี้ก็ใช้ประมาณ 10 เส้นนะคะ 10 เส้นป้าแมวจะตัดเป็น 5 เส้นนะคะ 5 เส้นคู่ 5 เส้นคู่อะค่ะ นะคะ 5 เส้นคู่ นั้นเราก็ ผูกนะคะ ไม่แน่ใจเห็นไหม ผูกค่ะ ยังไม่ต้องแน่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปปรับเอา จะเอาเส้นสั้นยาวแค่ไหนอะไรยังไง ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวหาอะไร คล้องไว้สักนิด อันนี้ก็ได้มั้ง เวลาทำเวลาถักนะคะ ก็หาอะไรคล้องไว้สักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว เห็นไหมเนาะ นะคะ หาอะไรคล้องไว้หน่อยหนึ่ง จากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เว้น ระยะสักหน่อยค่ะ ถ้าสั้นเกินไป จะดูไม่สวยงาม แล้วก็บางทีเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยมันจะลำบากนะคะ ลำบากนิดนึง แล้วก็เอายาวไว้หน่อย ยาวไว้หน่อยนะคะ ก็กะเอา จับเส้นคู่หนึ่งค่ะ
ได้อยู่นะ
เดี๋ยวนะ เอาเส้นนี้ประมาณตัด
โอเคไหม
หาคล้องกับอะไรดี คล้องกับแก้วน้ำจะหกไหมเนี่ย
ฉันจะอ่านให้ฟัง
อันนี้มันเบาไป เห็นไหมเนอะ
อืม
เราก็จับเส้นคู่นะคะ
เหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าประทับใจคือเหตุการณ์ที่ได้ไปเที่ยวกับแม่ที่บ้านคุณอา
ประมาณนี้นะคะ กะเอาค่ะ มันอันนี้เราก็บอกกันไม่ได้ เราต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
กับวัสดุชิ้นนั้น ภาชนะชิ้นนั้น เราก็จับผูกค่ะ
น้ำ
แค่นี้
มาก พอไปถึง
ยังไม่ต้องผูกแน่นก็ได้นะคะ
สำรวจดูแล้วถ่ายรูปบ้านอยู่ใกล้น้ำเลย
เดี๋ยวเราค่อยมา
มีที่ให้เล่นน้ำด้วยแต่
ใครจะเอายาวแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าพยายามสั้น
พายด้วยก็เลยชวนแม่พายเรือจากนั้นก็ใส่เสื้อชูชีพพายเรือเล่นรอบเรือ
นี่ เราก็จับทีละคู่ค่ะ จับทีละคู่นะคะ
สักพักประมาณบ่ายโมงรู้สึกว่าปวดหัวเข่าแล้วคนนี้มาก กลับมาก็นั่งพายเรือกินอาหารแล้วก็เข้านอนตอนเช้าก็ทำอาหารทาน ข้าวต้มอร่อยมากกินแล้วก็พายเรืออีก2-3 รอบก็ไปว่ายน้ำแล้วก็ไปเข้าเหมือนเดิม
ยังไม่ต้องผูกแน่นก็ได้นะคะ ทีละสองเส้น
จบแล้ว
สองเส้นค่ะ
ความรู้นะ
ไม่ต้องแน่นก็ได้ เนี่ยพอถักไปแล้วจะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ เราก็จะได้เลื่อนได้
รู้สึกว่าแก
กะเอา
จบแล้วนะอะไรนะ นี่คือเหตุการณ์ที่ฉันประทับใจ นี่คือ
เสร็จแล้วนะคะ ชั้นหนึ่ง ไม่ตรงกันเลย เลื่อนเอาค่ะ เพราะว่าเรายังผูกไม่แน่น ที่จริงไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่ได้ไปอะไรมากมาย ออกจะเก๋ซะอีกบางทีนะ
เอ๊ะใครอ่านแล้วก็ไป
จากนั้นนะคะเราก็ ชั้นไหนก็ได้เลือกมาให้มันดูพยายามให้ดูว่า ไม่ข้ามกันเท่าไหร่ เอาสักสองคู่เนี่ยนะคะ เราก็หยิบ เอามาอย่างละเส้น เนี่ยค่ะ เอามาอย่างละเส้นแล้วเราก็ผูก ก็จะมาผูกกับเก่า ก็ จะเอากว้างสั้น ตาห่างแค่ไหนก็ ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะต้องตรงจะต้องอะไร นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอาเส้นนี้นะคะ เส้นเนี้ย เอามาผูกกับ อีกหนึ่งเส้นหนึ่ง เอาดูตรงนี้ให้พยายามให้แบบว่า ไม่ข้ามเส้นกันเท่าไหร่ ได้ผูกเส้นไหนก็ได้ แต่เพื่อความสวยงามมันจะได้ดูตรงนี้ ไม่ข้ามไปไขว้ไปไขว้มา แล้วเราก็ผูก ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนที่ป้าแมวถักตะข่าย ทำค้างผักง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็เอาเส้นของเขาหนึ่งเส้น มารวมกับอันนี้หนึ่งเส้น ขอโทษ เห็นไหมเนาะที่ป้าแมวถัก
แล้วก็บอกเลยว่าแกไม่เอาใคร
เห็นไหมคะ สับไขว้สับวางกัน
ใช่ก็มันส่งให้แกดู
เอาอันนี้หนึ่งเส้น มาผูกกับอันนี้หนึ่งเส้น
ไม่ได้หมายถึงแกนะ เขาอ่ะแกชอบ เขาคุยกันตอนไหน
ยังไม่ต้องผูกแน่นก็ได้ถ้าหากว่า เราต้องการจะให้ตรง แล้วก็ตรงนี้หนึ่งเส้นนะคะ ก็เอาผูกกับตรงนี้หนึ่งเส้น จริงแล้วไม่ยากเลย ทีนี้ก็เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายก็เอามาผูกด้วยกัน ทีนี้พอถูกด้วยกันก็ลองดูตรงนี้นิดนึงนะคะ บางทีมันไม่อยากให้มันไขว้ไปไขว้มา
มองเห็นอะไรนะ
นะคะ
มองเห็นใช่ไหม
นี่เส้นสุดท้ายงงไหมเอ่ย
เห็นไหม คือมองเห็นอยู่ไหมหรือว่าเห็นไม่เสียงดัง
เห็นลักษณะไหมคะ ก็อันนี้คือคู่นี้ อันนี้ก็คือคู่นี้ ก็จับของ คู่หนึ่งค่ะ คู่หนึ่งก็จับเอามาอย่างละเส้นนะผูกกัน แล้วก็เอามาอย่างละเส้นนะผูกกัน ทีนี้ก็จะเหลือ อย่างละเส้นคนละข้างแล้วก็มาผูกกัน
แล้ว คนที่ว่าเอาผัก
งงไหมคะเริ่มได้แล้วนะ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิม เริ่มตรงไหนก็ได้ หนึ่งเส้น ตรงนี้นะคะ หนึ่งเส้นของอันนี้กับหนึ่งเส้นของอันนี้ มาผูกกันค่ะ ก็ประมาณนี้ เหมือนกันนะ 1เส้นของอันนี้ที่ถักไปแล้วข้างนึงก็จะเหลือ1เส้น ก็เอามาผูกกับอันนี้ถักเหมือนกัน อันนี้เราก็ใส่2อันนะคะ ดอกไม้ เอาให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้เราก็ฉีกให้เป็นพู่ๆค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวป้าแมวให้ดูไข่ อันนี้ ป้าแมวใช้ไหมฟอกนะคะ ไหมฟอกถักอันนี้ป้าแมวถัก10เส้นเหมือนกัน จะถักให้ตาเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะ ถักให้ตาเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้ ป้าแมวใช้ไหมอันนี้นะคะ ที่เราก็แบ่ง ออกให้มันเป็นเส้นเล็กๆ เอามาถัก อันนี้ก็5คู่ 10เส้นเหมือนกันค่ะ 5คู่ น่ารักดีนะ นี่พอดีว่าป้าแมวมีโอเอซิส ตัน ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองทำดูค่ะ <laughs>